โรงเรียนวัดหนองใหญ่สํานักงานเขตสายใหม่กรุงเทพมหานครและคุณครูเฉลิมศรีเจริญสิริวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้ออนไลน์ในรายวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการลบจํานวนสองหลักกับสองหลักที่ไม่มีการกระจายนะคะ,ะวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเรียนรู้จากคลิปวิดีโอของสถ,ถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในนี้จะมีคุณครูสอน วิธีการลบจำนวน2หลักกับ2หลักที่ไม่มีการกระจายไว้เมื่อดูคลิปวิดีโอจบแล้วครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในลิงก์ Google Form นะคะคุณครูสอนวิธีการเข้าจากลิงก์ YouTube ไว้ท้ายคลิปนะคะเาจะไปซื้อสมุดที่ร้านสหกรณ์ของโรงเรียนนะคะใครอยากไปกับคุณครูฟ้าบ้างคะเราไปร้านสหกรณ์โรงเรียนกันเลยค่ะ โอ้ oh, เรามาถึงร้านสากลโรงเรียนแล้วนะคะร้านสากลโรงเรียนนะคะมีสินค้ามากมายเลยค่ะนักเรียนดูนะว่าร้านสากลมีอะไรขายบ้างนะออตรงนี้เป็นน้ําดื่มนะคะมีดินสออยู่ตรงนี้นะคะมีสมุดอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะมีถั้งสมุดปกแข็งแล้วก็สมุดปกอ่อนอยู่ตรงนี้นะคะร้านค้าสากลนะคะมีสมุดปกอ่อน50เล่มค่ะ และก็มีสมุดปกแขม20เล่มร้านค้ามีสมุดชนิดใดมากกว่าและมากกว่าอยู่เท่าไหร่คะนักเรียนวันนี้นะคะนักเรียนเราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลลบของจํานวน2หลักกับจํานวน2หลักที่ไม่มีการกระจายคะ่ะนักเรียนพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะเราไปทํากิจกรรมกันเลยคะ่ะนักเรียนดูนะคะเรามาอ่านสถานการณ์พร้อมกันคะ่ะร้านค้ามีสมุดปกอ่อน 50เล่มมีสมุดปกแข็ง2 0เล่มร้านค้ามีสมุดชนิดใดมากกว่าและมากกว่าอยู่เท่าไรเอ๊ะใครบอกคุณครูฟ้าได้บ้างคะว่าร้านค้ามีสมุดชนิดใดมากกว่าคะใบบัวบอกว่าน่าจะเป็นสมุดปกอ่อนใช่ไหมคะ ที่มีมากกว่าเพราะว่า50มากกว่า20ค่ะเด็กๆคะเรามาดูกันนะคะว่าทำไมใบบัวถึงบอกว่า50มากกว่า20เรามาลองจัดสื่อเพื่อแสดงจำนวนสมุดปกแข้งและสมุดปกอ่อนกันเลยค่ะมาดูที่โต๊ะก,กันเลยนะคะในร้านค้านะคะมีสมุดปกอ่อน50เล่มค่ะนะคะเพราะฉะนั้นครูฟ้าก็จะจัดแผ่นตาราง10นะคะทั้งหมด หแผ่นแบบนี้นะคะแสดง50ค่ะมานับพร้อมกันนะคะ1 1 2 2 3 0 4 0 5 0ค่ะและร้านค้ามีสมุดปกแข็งเท่าไหร่นะคะมีสมุดปกแข็ง20เล่มใช่ไหมคะเราก็จะใช้แผ่นตาราง10นะคะกี่แผ่นคะ1 0 2่ะ1 10 0นะคะ2แผ่นนั่นเองค่ะเอตรงนี้นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าเมื่อเราจับคู่กันนะคะ อันนี้คู่กันอันนี้คู่กันเราก็จะพบว่า50นะคะมากกว่า20ค่ะใครบอกได้นะคะว่า50มากกว่า20อยู่เท่าไหร่คะนักเรียน50มากกว่า20อยู่เท่าไร่น,รน,ไรนะคะเราทำยังไงคะเมื่อเราจับคู่กันแล้วนะคะอันนี้ได้สอคู่แล้วนะคะเราก็จะเหลือส่วนตรงนี้นะคะ หลือส่วนที่เป็นแผ่นตาราง10สีเขียวนะคะมีเหลือเท่าไหร่คะ1 10 2 10 3 0นะคะแสดงว่า50มากกว่า20อยู่30นั่นเองค่ะเก่งมากเลยนะคะเด็กๆเ,เดี๋ยวเรามาดูภาพพร้อมกันอีกทีนึงนะคะ50มากกว่า20อยู่เท่าไหร่จากสถานการณ์นะคะเรามีสมุดปกอ่อนอยู่50เล่มนะคะ คุณครูฟ้าก็ใช้แผ่นตาราง10นะคะจำนวน5แผ่นนะคะมาจัดเรียงแบบนี้นะคะและมีสมุดปกแข่ง20เล่มค่ะคุณครูฟ้าก็จัดแผ่นตาราง10ได้แบบนี้นะคะจากเดิมเราก็จะใช้การจับคู่นะคะแบบ1ต่อ1แบบนี้นะคะแล้วก็ดูว่าส่วนที่มากกว่าคือเท่าไหร่นะคะหรือนักเรียนก็จะสังเกตว่าถ้าเราต้องการจะหาว่า50มากกว่า20อยู่เท่าไหร่เนี่ย เราก็อาจจะหาได้จากวิธีอะไรคะนักเรียนใช่ค่ะเราก็จะใช้การลบนะคะโดยเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงคะจํานวนใดควรเป็นตัวตั้งดีคะนักเรียนใช่แล้วค่ะ50ควรเป็นตัวตั้งนะคะเพราะว่าเป็นจํานวนที่มากกว่านะคะแล้วเราก็เทียบกับ20นะคะซึ่งเป็นจํานวนที่น้อยกว่าเนี่ยควรเป็นตัวลบค่ะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะก็คือ50ลบด้วย20เท่ากับเท่าไหร่ค่ะเอ๊ A, เราหาผลลบได้ยังไงคะนักเรียนจากภาพนะคะนักเรียนก็อาจจะดูว่าส่วนที่มากกว่าคือเท่าไหร่นะคะซึ่งก็คือเท่าไหร่คะซึ่งก็คือ 1, 10 20 30นะคะก็คือ30นั่นเองค่ะดังนั้น50ลบด้วย20เท่ากับ30ค่ะ เราสรุปคำตอบได้อย่างไรคะเราก็สรุปคำตอบได้ว่ามีสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็ง30เล่มค่ะเก่งมากเลยนะคะนักเรียนนักเรียนคะเรามาดูตัวอย่างถัดไปนะคะข้อนี้ก็คือ54ลบด้วย50เท่ากับเท่าไหร่นะคะเอ๊เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะก่อนอื่นนะคะเรามาดูพร้อมกันว่าจำนวนใดคือตัวตั้งคะ 5 4คือตัวตั้งค่ะแล้วจำนวนใดคือตัวลบคะ50คือตัวลบนะคะเอ๊เราหาคำตอบยังไงคะแก้วตาแก้วตาบอกว่าแก้วตาขอจัดมัดไม้นะคะแสดงตัวตั้งนะคะหรือ54ค่ะแก้วตาจัดมัดไม้ได้แบบนี้นะคะนี่นะคะ1 0 2 0 3 0 40 50นะคะ50กับ1หน่วย2หน่วย3หน่วย4หน่วย กับ4หน่วยนะคะแสดง 54, ค่ะลบด้วย50นะคะแสดงว่าเราก็จะต้องเอาออก50ค่ะเราออกไปเลยนะคะ50ค่ะนะคะนี้ก็คือ50ที่เราออกนะคะแสดงว่าเราเหลือมัดไม้เท่าไหร่คะเรามานับพร้อมกันนะคะ1หน่วย2หน่วย3หน่วย4หน่วยเราเหลือมัดไม้นะคะ4หน่วยค่ะดังนั้นนะคะ 5 4ลบด้วย50เท่ากับ4นั่นเองค่ะเก่งมากเลยนะคะแก้วตาเอมีนักเรียนคนไหนที่หาผลลบด้วยวิธีอื่นอีกคะใบบัวใช่ไหมคะใบบัวบอกว่าใบาบัวขอใช้เส้นจำนวนค่ะนะคะโดยที่ใบบัวจะใช้การนับต่อนะคะจาก50นะคะไปจนถึง54ค่ะเรามาเริ่มนับกันเลยนะคะ 51 52 53 54ค่ะเอ๊เรานับไปทั้งหมดกี่ครั้งคะนักเรียนเรานับไปทั้งหมด4ครั้งใช่ไหมคะแสดงว่า5 4ลบด้วย50เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ4นั่นเองคะ่ะเก่งมากเลยนะคะใบบัวนักเรียนคะหลังจากที่ครูฟ,ฟ้าได้สมุดแล้วนะคะ ตอนนี้อยากจะไปยืมหนังสือค่ะที่ห้องสมุดค่ะนักเรียนนักเรียนไปเป็นเพื่อนคึณครูฟ้านะคะเราไปห้องสมุดกันเลยค่ะโอ้ห้องสมุดมีหนังสือหลายประเภทเลยนะคะมีสาร Heroes, คดีนะคะมีนิทานมีการ์ตูนค่ะหนังสือสารคดีนะคะก็จะเป็นหนังสือที่มุ่งให้ความรู้กับผู้อ่านค่ะส่วนหนังสือนิทานนะคะกับหนังสือการ์ตูนก็จะให้ความเพลิดเพลินนะคะเป็นการบอกเรื่องเล่าต่างๆนะคะ หนังสือการ์ตูนก็จะมีภาพเยอะหน่อยค่ะนักเรียนเพื่อนๆเ,เรานะคะก็ชอบอ่านหนังสือกันมากเลยนะคะเด็กๆชอบอ่านหนังสือกันไหมคะแก้วตาบอกว่าแก้วตาชอบอ่านหนังสือนิทานในห้องสมุดนะคะมีนิทาน39เล่มค่ะส่วนใบบัวนะคะใบบัวชอบอ่านหนังสือสารคาดีค่ะในห้องสมุดมีหนังสือสารคาดี12เล่มค่ะเอต้นกล้าก็เลยอยากรู้ว่า ระหว่างหนังสือนิทานกับหนังสือสารคดีเนี่ยมีหนังสือประเภทใดมากกว่าคะใครช่วยต้นกล้าหาคำตอบได้ไหมคะนักเรียนเราจะหาคำตอบด้วยวิธีไหนดีคะก่อนอื่นเลยนะคะเราก็จะต้องลองมาจัดตัวนับดีไหมคะแสดงจำนวนหนังสือสารคดีกับหนังสือนิทานคะ่ะเรามีหนังสือนิทาน39เล่มใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้แท่ง10บทั้งหมดเท่าไหร่แท่งคะ 3แท่งกับอีก9หน่วยนะคะ30กับ9หน่วยนะคะแสดง39ค่ะมีหนังสือสารคดี12เล่มค่ะเราก็จะจัดตัวนับโดยใช้แท่ง1 0 1แท่งกับอีก2หน่วยนะคะ1 0ึกับ2หน่วยนะคะแสดง12ค่ะเอแสดงว่าหนังสือนิทาน39เล่มกับหนังสือสารคดี12เล่มหนังสือชนิดใดมากกว่าคะเก่งมากเลยค่ะ หนังสือนิทานมากกว่าใช่ไหมคะเพราะว่า yeah. 39นะคะมากกว่า12ค่ะเอ๊ะแล้ว39มากกว่า12อยู่เท่าไหร่คะนักเรียนเมเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการหาได้อย่างไรคะว่า39มากกว่า12ออยู่เท่าไหร่จำนวนใดควรเป็นตัวตั้งดีคะนักเรียนใช่แล้วค่ะ ตัวตั้งก็ต้องเป็น39ใช่ไหมคะเพราะว่า39มากกว่าจำนวนใดควรเป็นตัวลบคะ12ใช่ไหมคะเพราะว่า12เป็นจำนวนที่น้อยกว่านะคะดังนั้นประโยคสัญ,ญลักษณ์ที่เราได้ก็คือ39เลบด้วย12เท่ากับเท่าไรคะ่ะเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะว่า39มากกว่า12อยู่เท่าไรใช่แล้วคะ่ะเราก็จะใช้การจับคู่นะคะ โดยครูฟ้านะคะก็จะจับคู่แท่ง1 1 1แท่งกับแท่ง10อีก1แท่งนะคะได้แบบนี้ค่ะแต่ครูฟ้าจะขอเปลี่ยนเป็นใช้สีเทาแทนนะคะและหน่วยอีก2หน่วยนะคะจับคู่กันค่ะได้แบบนี้ค่ะดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า39นะคะมากกว่า12อยู่เท่าไหร่คะ20กับ7หน่วยค่ะหรือ27นั่นเองนะคะ ดังนั้น3 9ลบด้วย12นะคะเท่ากับ27นั่นเองค่ะนักเรียนคะนักเรียนสามารถที่จะหาคำตอบด้วยวิธีอื่นนะคะนักเรียนอาจจะใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะมาช่วยในการหาคำตอบค่ะเรามาดูกันนะคะ3 9ลบด้วย12เท่ากับเท่าไหร่นะคะมี39เป็นตัวตั้งนะคะมี12เป็นตัวลบค่ะ เราก็จะมาเขียนความสัมพันธ์นะคะเราลองดูว่าเอส่วนย่อยของ39ควรจะเป็นอะไรดีคะเพื่อให้ง่ายต่อการหาคำตอบนัก mm. เรียนอาจจะใช้39เขียนส่วนย่อยเป็น30กับ9ก็ได้นะคะในขณะเดียวกันนะคะ12เราก็จะแยกเป็น10กับ2นะคะเอสเราจะหาผลลบยังไงคะเราลองดูนะคะ30กับ9ลบด้วย10กับ2นะคะ เราก็จะนำ9ลบกับ2ก่อนนะคะได้เป็น9ลบด้วย2เท่ากับ7นะคะถัดมานะคะเราก็จะนำ30ลบด้วย10ค่ะได้เท่าไหร่คะได้20นั่นเองนะคะและสุดท้ายนะคะผลต่างของ39กับ12ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะเราก็จะนำ20กับ7มาบวกกันนะคะก็จะได้เป็น27นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ39ลบด้วย12ค่ะเท่ากับ27ค่ะเก่งมากเลยนะคะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างถัดไปนะคะตัวอย่างนี้ก็คือ8 6ดลบด้วย83เท่ากับเท่าไหร่นะคะอ้อมสินใช้วิธีอะไรคะในการหาผลลบของ8 6ดลบด้วย83เท่ากับเท่าไหร่อ้อมสินบอกว่าอ้อมสินอยากใช้การน,นับถอยหลังค่ะ โดยเริ่มจาก86นะคะนับถอยหลังทีละ1ค่ะไปจนถึง83ค่ะเรามาลองนับถอยหลังพร้อมกันเลยนะคะจาก86นะคะนับไปถึง83ค่ะจะได้85 84 83แล้วนับไปทั้งหมดเท่าไหร่ครั้งคะ3ครั้งใช่ไหมคะดังนั้น86ลบด้วย83เท่ากับ3นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะอมศินมีนักเรียนคนไหนที่หาคําตอบด้วยวิธีอื่นอีกไหมคะขุนค,ครับขุนใช้วิธีอะไรในการหาคําตอบครับขุนบอกว่าขุนใช้การนับต่อจาก83ไปจนถึง86ค่ะอืมขุนใช้การนับต่อทีละหนึ่งนะคะเด็กๆจาก83ไปจนถึง86เรามานับต่อพร้อมกันเลยนะคะจาก83ก็จะได้เป็น 84 85 86ค่ะคุณนับไป3ครั้งเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้น86ลบด้วย83นะคะจะเท่ากับ3นั่นเองค่ะเก่งมากเลยนะคะคุณนักเรียนคะวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้อะไรกันคะนักเรียนวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลลบของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักค่ะ ซึ่งนักเรียนอาจใช้วิธีที่หลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใช้การเปรียบเทียบจำนวน2จํจำนวนว่าต่างกันอยู่เท่าไหร่นะคะบางคนก็อาจจะใช้การเอาออกนะคะแล้วหาจำนวนที่เหลือนะคะหรือบางคนอาจจะใช้การนับต่อใช้การนับถอยหลังนะคะหรือบางคนก็อาจจะใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะจบบทเรียนในวันนี้แล้วนะคะคครูฟ้าก็หวังว่านักเรียนจะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับการหาผลลบของจํานวน2หลักกับจํานวน2หลักนะคะแล้วนักเรียนอย่าลืมฝึกฝนทําแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะคะวันนี้คุณครูคฟ้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะเมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ก็จะมาเรียนรู้วิธีการเข้าไปทำแบบทดสอบใน Google Form ที่คุณครูมาแปะไว้ในลิงก์ y o YouTube ที่เป็นเนื้อหาการเรียนรู้นะคะนักเรียนแตะตรงเครื่องหมายตรงนี้หนึ่งครั้งนักเรียนจะเห็นคำอธิบายนะคะเห็นคำอธิบายแล้วก็ชื่อเรื่องของ YouTube นั้นแล้วคุณครูก็จะอธิบายอย่างไรว้าเมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วให้ทำแบบฝึกหัดในลิงก์ g o o g l e Form นี้นะคะ คุณครูก็เอาลิงกอ่าลิงก์ Google Form นะมาแปะไว้ตรงนี้ก็คือตัวภาษาอังกฤษจะเยอะตรงนี้นั่นเองค่ะนักเรียนแตะเข้าไปหนึ่งครั้งนักเรียนก็จะเจอแบบฝึกหัดที่คุณครูให้เด็กจะให้นักเรียนทำนั่นเองก็เหมือนเดิมค่ะนักเรียนก็กรอกชื่อของตัวเองตัวอย่างไว้ก่อนนะคะห้องสึกษวิชาการห้งสองกดถัดไปแล้วนักเรียนก็จะเจอแบบฝึกหัดคุณครูให้ทำแบบฝึกหัดทั้งหมด 10ข้อนะคะข้อละ1คะแนน,นในแต่ละข้อนักเรียนจะใช้วิธีการนับลดทีละ1ห,หรือจะใช้การวิธีการนับเพิ่มก็ได้นะคะพอได้คำตอบแล้วเด็กๆก็เลือกเมื่อทำครบ10ข้อแล้วเด็กๆกดคำว่าส่งนะคะกดคำว่าส่งเมื่อกดคำว่าส่งก็จะมีให้ดูคะแนนพออ่านแล้ว พอกดดูคะแนนเด็กก็จะรู้ว่าตัวเองทําแบบทดสอบได้ทั้งหมดทําถูกกี่ข้อจาก10ข้อตรงนี้นะเมื่อพร้อมแล้วก็เข้าไปในลิงก์แล้วทาแบบทดสอบเด็ก